เวลา 9:09 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการในพิธีห่มผ้าองค์สมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตรพระนอนซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีความยาว 53 เมตร 75 เซนติเมตรสร้างขึ้นเมื่อปี 2521 ภายในองค์พระนอนแบ่งเป็น 4 ชั้นโดยชั้นที่ 1 เป็นห้องพักผู้มาปฏิบัติธรรมชั้นที่ 2 มีภาพจิตรกรรมฝาผนังและเสาเป็นภาพพระสงฆ์และเกจิอาจารย์สำคัญของประเทศไทยชั้นที่ 3 เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพุทธศาสนาหลากหลายรูปแบบเช่นพุทธประวัติพระโพธิสัตว์เรื่องคุณธรรมจริยธรรมชั้นที่ 4 ประดิษฐานหัวใจพระนอนซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้าปิดทองหัวใจพระนอนเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเชื่อว่าการปิดทองที่หัวใจพระนอนนั้นจะช่วยบำรุงหัวใจของผู้สักการะบูชาให้แข็งแรงและผ่องใส โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภครวมถึงกระเป๋านักเรียนพระราชทานมอบแก่ประชาชนและนักเรียนในพื้นที่อำเภอบางพลี วัดบางพลีใหญ่กลางเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นประมาณปี 2367 ชาวบ้านเรียกว่าวัดกลางเพราะตั้งอยู่ระหว่างวัดบางพลีใหญ่ในกับวัดคงคารามต่อมามีการเปลี่ยนชื่อถึง2 ครั้งจนครั้งสุดท้ายเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบางพลีใหญ่กลางได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2478 ปัจจุบันมีพระวชิรคณาธรเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์34 รูป